ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ หรือช่อง Minecraft Infinity นั่นเอง วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี ตอนที่ 3 แล้วค่ะ มาติดตามกันเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่นะ นี่นาย ใช้เท้าสกปรกนั่งถีบฉันงั้นเหรอ จะบ่นทำไมอ่ะ ยังไงตัวเธอก็เปื้อนดินอยู่แล้วนี่
นั่นสินะ ยังไงฉันก็สกปรกอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
<laughs> ไหนๆตัวนายก็สกปรกอยู่แล้วนี่ งั้นก็กลิ้งลงไปเลยก็ได้นะ <laughs>
เฮ้ย ปล่อยสิวะ เจ็บนะเว้ย
ทำไมไอ้คนอันธพาลแบบนายถึงได้ชอบมากวนประสาทคนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะ
นี่มาช่า พอได้แล้วห้ามตีเพื่อนนะ
ไอ้เด็กที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนี่สมควรโดนสั่งสอนค่ะคุณครู
กล้าดียังไงมาใช้กำลังกับฉันฮะ เจเรมี
เจเรมี
เดี๋ยวสิพวกเธอ <sighs> เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เอียน มาช่วยครูเหรอ ฉันคาดหวังอะไรอยู่เนี่ย แล้วที่สถานรับเลี้ยงเด็กเป็นยังไงบ้าง
พวกเด็กๆก็สบายดีค่ะ
เธอควรจะทำลายสถานรับเลี้ยงเด็กนั่นไปได้แล้วนะ
สิ ทำลายเหรอคะ
ฉันปล่อยที่นั่นไว้ เพราะได้เงินสนับสนุนแต่ปีนี้เงินที่ได้มันดันน้อยลงนะสิ เงินมันน้อยมาก ดูแลเด็ก3คนไม่พอหรอก พูดอะไรบ้าๆ ที่จริงคือเงินไม่พอให้เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองมากกว่ามั้ง
ถึงฉันจะอยากทำร้ายทิ้งไปซะเดี๋ยวนี้เลย แต่ถ้าทางมหาวิหารส่งคนมาตรวจสอบขึ้นมา เราก็ต้องคืนเงินทั้งหมดที่เราเคยได้มา ก็เลยทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะคะ
ถ้าเราทำแบบนั้นพวกเขาก็ไม่มีที่ไปแล้วนะคะ ในนิยายสถานรับเลี้ยงเด็กไม่ได้ถูกทำลายในทันที มหาปุโรหิตกับพันนาที่โลภมากเริ่มข่มเหงพวกเด็กๆ และสุดท้ายก็ขับไล่พวกเด็กๆออกไปอยู่ข้างถนน หลังจากนั้นแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปและต่อมาพวกเขาก็เติบโตขึ้นมาเป็นวายร้าย ถึงมาชาจะกลายเป็นจอมบ้าคลั่งแต่เธอก็เติบโตมาเป็นนักเวทมนต์ดำที่เก่งกาจ เอียนเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ถูกทิ้งเขาจึงถูกส่งไปอยู่กับตระกูลชนชั้นสูงที่คอยจับตามองดูเขาอยู่ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเจเรมี ในขณะที่เขากำลังจะอดตายเขาก็ได้ก้าวเท้าเข้าไปเป็นลูกน้องของกลุ่มนักเลงที่อยู่ตามซอกซอยหลังจากนั้นเขาก็เป็นคนคอยควบคุมดูแลงานสกปรกและอันตรายทั้งหลาย แล้วฉันต้องสนใจเรื่องพวกนั้นด้วยหรือไง ฉันก็เลี้ยงดูพวกเขาขนาดนั้นแล้วก็น่าจะโตได้แล้วนี่ เด็กที่เพิ่งอายุแค่9 ขวบ10 ขวบจะถือว่าโตแล้วได้ยังไงอะเอาอะไรคิดเนี่ย ยังไงก็เถอะสงสัยต้องลดค่าอาหารลงแล้วก็ประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดแล้วล่ะ ได้ยินว่าเธอเอาเนื้อให้พวกนั้นกินนี่ฉันไม่ได้ให้เธอไปดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กเพื่อทำแบบนั้นนะ แต่ว่า ถ้างั้นก็เอาวัตถุดิบมาให้สิจะมาโวยวายเรื่องของคนอื่น เขาใช้เงินเดือนตัวเองซื้อทำไม หรือว่าอยากโดนลงโทษเหมือนตอนเด็กๆก่อนถึงจะเชื่อฟังคำสั่งฮะ ฮันนาโดนขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่ความทรงจำของฉันสักหน่อยอย่าสั่นสิหยุดสั่นนะ ประหยัดเงินเอาไว้ซะจนกว่าสถานรับเลี้ยงเด็กจะโดนปิด ฉันกำลังจะหาที่ที่จะส่งเด็กพวกนั้นไป ผ่านเซซั่นอยู่ คอยดูแลพวกนั้นให้ดีอย่าให้พวกมันเจ็บตัวกันล่ะ ดีละถ้าพวกเด็กๆได้ย้ายไปสถานรับเลี้ยงเด็กที่ดีกว่านี้แล้วก็ เข้าใจแล้วค่ะ ฉันอยากกินซุปข้าวโพดจัง ฉันอยากกินขนมปังหวานๆสงสัยฉันจะเครียดแน่เลยอะ นายอ้วนขึ้นเพราะกินแต่ของหวานๆนั่นแหละ อ้วนอะไรอะนี่กล้ามเนื้อทั้งนั้นนะ คุณครูชอบฉันเพราะงั้นเดี๋ยวคุณครูก็ทำอะไรที่ฉันชอบให้กินเองแหละ ฮึพูดอะไรน่ะคุณครูชอบฉันมากกว่าเธออีก ฮะเจ้าโง่มองไม่ออกเหรอว่าคุณครูน่ะชอบฉันที่สุด ตลกละมาพนันกันไหมล่ะว่าครูจะทำของชอบของใครมาให้กิน โวยวายอะไรมากมาย ทะเลาะกันเรื่องข้าวอีกแล้วสินะ เจเรมียังไงก็ไม่ใช่นายหรอก ใครเขาจะไปชอบตัวปัญหาแบบพวกนายกันล่ะ ฮะ ว่าไงนะ
งั้น จะบอกว่าคุณครูชอบนายที่สุดงั้นเหรอ
ไอ้หมอนั่นก็สติไม่ดีเหมือนกันแหละ เฮ้ย งั้นนายก็พูดบ้างสิ เมนูน่ะ ฉันชอบปลาตุ๋นซอส ผลสรุปในวันนี้จะบอกว่าคุณครูชอบใครมากที่สุด เอาสิ
ไร้สาระชะมัดเลยอะ
ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็ค่อยๆย่อง
คุณครูคะ
คือว่าผมอยากกินขนมปังหวานๆทำให้ผมกินหน่อยสิครับ
คุณครูคะ หนูอยากกินซุปข้าวโพด อยากกินซุปข้าวโพดค่ะ ทำให้หนูกินหน่อยนะคะ
ผมอยากกินปลาตุ๋นซอสครับ เฮ้ย เรื่องใหญ่แล้วสิเรา ถ้าฉันทำให้ใครต้องเสียความรู้สึกแล้วก็
ทำไมตอนนั้นครูไม่ทำให้ฉันล่ะคะ ซุปข้าวโพดน่ะ จงไหม้เป็นจุณไปซะเลย
ถ้าฉันถูกไฟคอกตายคงทรมานน่าดู ฉันคงต้องทำซุปแล้วล่ะ ในวันนั้นผมจำได้นะครับ เมื่อ10 ปีก่อนครูไม่ยอมทำขนมปังให้ผมนี่ เจเรมีที่โหดเหี้ยมอาจจะทรมานฉันจนตาย อ่ะ งั้นทำขนมปังดีกว่า ในเมื่อครูไม่ยอมทำปลาตุ๋นซอสให้กิน จงจับหล่อนไปตัดคอแล้วเสียบหัวประจานไว้ที่กำแพงปราสาทซะ เฮ้ย ทำไมกดดันฉันขนาดนี้ล่ะเนี่ย ฉันคงจบชีวิตลงที่แท่นประหาร โอ้โห คงต้องรีบไปจับปลามาแล้วล่ะ
คุณครู คุณครูเลือกมาสิคะว่าจะทำอะไรอะ
เด็กๆ ใจเย็นๆนะ คุณครูเลือกไม่ได้เลยอะ มื้อเที่ยงวันนี้คุณครูจะทำอะไรให้พวกเรากินหรอคะ
มื้อเที่ยงวันนี้คุณครูจะทำอะไรให้พวกเรากินหรอคะ คุณครู คุณครูได้ยินไหมคะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมพวกเธอต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันโดนกดดันยังไงก็ไม่รู้เนี่ย บอกไม่ถูกเลย
วันนี้เหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่ 3 ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจนจบนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ 1 ที่ 2 ก็ฝากทุกคนเข้าไปชมด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย